สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วัน วันนี้เช้าวัน เช้าวัน เช้าวัน เช้าวันศุกร์เนาะ เช้าวันศุกร์ ขณะนี้ที่หมู่บ้านดิฉัน ทำบุญตักบาตรเทโว ตักบาตรเทโวค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านที่มารับชมค่ะ อันนี้เขายังไม่ได้แห่ค่ะ ยังไม่ได้แห่แห่ เขายังไม่ได้แห่ค่ะ เดี๋ยวมาทำคลิปสักนิดหนึ่งให้เพื่อนๆชมจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศมาให้ชมค่ะ ประเพณีที่บ้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ มาทำบุญด้วยกันเด้อเพื่อนๆ ตรงโน้นร้อน เออ จริงๆบิงตรอกกระเด้าได เออ และก็ <coughs> ตอนกี่แหน เออ เนาะ โอ้ย ไหว
ครับทุกท่านครับช่วงนี้นะครับจะได้ขออนุญาตทุกท่านเข้าสู่ขั้นตอนสู่พิธีนะครับ
มองกุยลบสันโอ้ยปะสันทันเอาครั้งแรกก็ได้นี่บันหลุบเนาะ อ๋อเป็นหมุน
ในโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอขุนหาญนะครับท่านสุกิจเหลืองตรุไทยนายอำเภอขุนหาญประธานในพิธีนะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ฟังเอาเนาะเพื่อนๆพูดภาษาบ้านดิฉันค่ะฟังเอาค่ะ ให้ไม่ทราบว่าจะพูดยังไงเนาะ ให้ภาพบรรยายเอาเด้อจ้า <laughs> ให้ยันแต่กลัวเด็กเดินเตะ วิ่งเตะขา ขากล้องรู้สึกว่ามืดมืดเนาะ เออ มันสะท้อนนะ มันสะท้อนแดด มันสะท้อนแดด มาทำบุญด้วยกันจ้า เพื่อนๆจ้า เดี๋ยว มาทำบุญด้วยกันเด้อจ้า
กราบพร้อมกันสามครั้งกราบ
อ๋อนู่นไม่ได้ไป ไปตั้ง อ่าไลฟ์สดหน้าโบสถ์ <laughs> โอ้ ฟังฟังพระ
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและอาราธนาศีลห้าพร้อมกัน อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ
บ๊ายบายหน่อย สวยๆนะโชว์หน่อย
อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
เขาร้อนแล้วเนาะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระ สัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตร
ยาวแล้ว
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ
ยาวแล้ว ยาวแล้ว
ภะคะวะติ
เดี๋ยวเอาไว้ไลฟ์สด <chuckles>